สวัสดีครับมื้อนี้ยามมื้อแลงตอนแลงๆนะครับก็ พาพี่พาน้องมาเลาะแถว <coughs> อันบ้าน เหมืองแพร่นะครับเหมืองแพร่ เขตชายแดนสะพานข้ามไทยลาวแห่งที่7พี่น้อง เนี่ยมองนี่ แห่งที่6ทารีเนาะว่าหันเนาะอันนี้แห่งที่7นะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ ว่าแห่งที่7เป็นได บ้านเหมืองแพร่ นะครับ สะพานนี้เขาเจ้าว่า เปิดให้ คนข้ามไปเฉพาะ ช่วงเทศกาล
ช่วงเทศกาลและ มื้อวันสำคัญนะครับวันพระใหญ่นะครับเขาเจ้าสิให้ข้ามไปข้ามมาโดยเสรีนะครับ
ใกล้แต่ก็เหมือนกัน
ซุ่มนี้ก็จะทาข้ามติเนี่ย ยืนนี่เห็นบ่เนี่ยแม่นตัวนี่ผ้ากระเป๋าเนี่ย
เขาจะข้ามมามันบ่คะ ข้ามไปข้ามมา โอ้วันนี้วันพระ
โอ้มีแพ โอ้ใส่
น้ำมันไม่ลึกเท่าไหร่
ครับก็จากการสอบถามชาวบ้านนะครับที่เขาเจ้าข้ามไปข้ามมาอยู่นะครับว่า สะพานที่น้ำซัดนะครับน้ำซัดขาดนะครับ ถึงน้ำพัดพาไปนะครับเป็นสะพานไม้ไผ่นะครับเป็นสะพานไม้ไผ่ที่ใส่ข้ามไปข้ามมาช่วงวันสำคัญนะครับ มาเมื่อนี้ก็ได้บ่เห็นนะครับข้าเจ้าก็ น่าสิใส่แพแทนเลย
แล้วพี่ล่ะคะ พี่ฝั่งไหน
นี่รถเดียวอย่างมากลงเนี่ย นี่ว่าเขาโถย เขาที่นั่นนักแท้ อ้าวโถ
ว่าแม่นเขาอะเขาก็ได้หิวซ้ำนั่นต้องซ้ำนั่น
โอเค
จะบ่เปียก เอาเด็กได้เหรอ เอาเด็กได้
ครับชาวบ้าน สองฝากฝั่งนะครับก็ยังใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะครับ ใช้แพไม้ไผ่ในการขนส่งสินค้า นะครับ ข้ามมาขายฝั่งทางไทยเฮา เนาะใส่แพ แล้วมายกขึ้นรถนะครับอยู่ฝั่งเฮา ซึ่งเป็นวิถีชีวิตง่ายๆบ้านๆเฮาแต่เก่าแต่ก่อน นะครับ คนข้ามแพกะคนข้ามมาฝั่งเฮาก็ใส่แพคือเก่าพี่น้อง
เอาปล่อยแล้วปล่อยเสียกแล้ว <laughs> ว่าท่านนี่ขึ้นอยู่ซุ่มหนึ่ง
อันนั้นคนไทยหรือคน ฝั่งนั้นนะ
ฟังนั่นละ เอ้า
ครับก็เป็นการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับบ้านๆเฮาแต่เก่าแต่ก่อนนะครับขี่เรือขี่แพข้ามไปหากัน ซึ่งทางเขาเจ้าข้ามมาหาเฮาเนี่ยข้ามมาง่ายง่ายพี่น้องแต่ทางเฮาข้ามไปหาเขาเจ้าก็ ลำบากจักหน่อยมีขั้นมีตอน จักหน่อยนะครับ ขนาดว่าเป็นวันพระวันเจ้าเนี่ย ก็ไปได้แค่วัดนะครับวัดฝั่งตรงข้ามเท่านั้นนะครับ ซึ่งสิไปทางอื่นเนี่ย ก็มีอีกขั้นตอนหนึ่ง นะครับ ครับก็ ถ้าผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศ บ้านๆบรรยากาศเก่าๆเนาะครับเมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว เห็นเด็กน้อย เล่นน้ำโดดน้ำนะครับก็ให้มาที่บ้านเหมืองแพร่ นะครับเห็นบรรยากาศขนสินค้าโดยการใช้แพ ใช้ชีวิตอันเรียบง่าย นะครับก็ให้มาบ้าน เหมืองแพร่นะครับให้มามื้อวันพระ นะครับวันพระใหญ่ วันเกี่ยวกับศาสนาสำคัญนะครับ ทางการลาวเพิ่นก็สิผ่อนปรน นะครับให้คนไทยเราข้ามไปได้แบบเสรี นะครับ ไปไหว้พระไหว้เจ้าไปทำบุญฟังคุณได้สะดวกสบายนะครับ นี่คือวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะครับของสองฝั่งนะครับ ที่อยู่ร่วมกันได้โดย สันตินะครับ ครับก็ ถ้าพี่ถ้าน้อง ผู้ใดอยากมาเบิ่งมาสัมผัสนะครับชีวิต บ้านๆชีวิตเก่าๆนะครับ ที่สองฟากฝั่งเนี่ย มีวัฒนธรรมอันเดียวกันพี่น้อง ก็ให้มาเบิ่งที่บ้านเหมืองแพร่นะครับบ้านเหมืองแพร่ ตำบลนาแห้ว อำเภอนาแห้ว
เอา
จังหวัดเลย นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งให้มานะครับ มื้อวันพระใหญ่ นะครับ ท่านจะได้รับความอำนวยความสะดวก จากทางฝั่งประเทศลาวนำ อย่างเต็มที่นะครับ
ภาพนี้ค่อยเห็นภาพ ตอนหลังคนเยอะเกิน เขาน่าจะรอ ไหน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 